สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานของชาวราศีมีน เรามาดูกันซิว่าในชีวิตนี้คุณต้องเจอเรื่องใหญ่ ที่สุด ในชีวิตอะไรของชาวราศีมีนค่ะ ขอพลังงานชาวราศีมีนทุกท่านเลย ที่เข้ามารับชมนะคะ ชาวราศีมีน คุณต้องเจอเรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตอะไรคะ ชาวราศีมีน คุณจะต้องเจอเรื่องใหญ่ที่สุดอะไรในชีวิตนี้ ชาวราศีมีนค่ะ 10 ถ้วย ใบแรกก็ 10 ถ้วยเลยนะคะ The Lovers ค่ะ The High Priestess ค่ะ 6 เหรียญ ราศีมีน คุณต้องเจอเรื่องใหญ่ที่สุดอะไรในชีวิต The Death The Artist นะคะ 10 เหรียญ เรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตที่คุณต้องเจอ อัศวินดาบ The Tower ด้านหลัง 4 ไม้เท้าค่ะ ใบแรกก็ 10 ถ้วยนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่คุณจะได้เจอคือการแต่งงานสร้างครอบครัว มีลูกแล้วก็มีบุตร แล้วก็มีความรัก มีความสัมพันธ์ อาจจะมีใครเข้ามาทำให้คุณได้เลือกได้ตัดสินใจ อาจจะมีใครเข้ามาทำจีบคุณมากเกินกว่า2 คน เขาเรียกว่าพลังงานความรู้สึกความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตด้วยคือความ abundance นะคะ มีทุกอย่างพร้อม มีทุกอย่างที่จะทำเหมือนกับชีวิตมันอาจจะมีการพลิกเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนผันไปได้ แน่นอนละเรื่องของความรักที่โดดเด่นเหลือเกิน แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ที่สุดในชีวิต ความรักต้องเป็นความรักที่เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะมีความแตกต่างกันนะ มีศีลเสมอกัน เคมีเข้ากัน และถ้าใครเข้ามารักคุณหรือว่าชอบคุณมากเกินกว่า2 คน คุณจะต้อง ใช้เวลาในการตัดสินใจ แล้วก็การตัดสินใจอย่างแท้จริงในความสุขของคุณ ว่าคุณจะเลือกใคร ใครเป็นคนที่ คุณรู้สึกว่าอบอุ่นมีความสุขอย่างแท้จริงเหมือนได้กลับบ้าน อารมณ์สิ่งที่พิเศษ ในสัญชาตญาณในตัวตนของคุณบ่งบอกถึงพลังงานความรู้สึกบางอย่าง ที่คุณจะต้องทำความดีงามศีลความดีของคุณจะนำพาให้คุณได้ประสบความสำเร็จ อารมณ์ความอ่อนไหวบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณหรือว่าความหวาดระแวงหรือว่าสัญชาตญาณในตัวตนของคุณ แม่นมากๆเพราะว่าราศีมีนเป็นชาวธาตุน้ำอยู่แล้ว Sixth Sense สัญชาตญาณความรู้สึกของคุณจะนำพาให้คุณได้เปลี่ยนแปลงแล้วก็การตัดสินใจบางอย่างในชีวิต การเป็นผู้ให้ผู้ support โดยไม่หวังผลตอบแทน เปลี่ยนแปลง energy พลังงานของคุณสร้างบุญบารมี ในเรื่องของบุคคลหรือว่าบริวารหรือว่าการเป็นตัวตนของคุณนะคะ และคุณอาจจะรู้สึกว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้นหรือคุณอาจจะรู้สึกว่ามีภาระหน้าที่ที่หนักมากๆ ในการสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่าหน้าที่รับผิดชอบ โดดเด่นก็เรื่องสุขภาพ ความสูญเสียนะคะมีอยู่แล้วเรื่องสุขภาพที่คุณต้องระมัดระวัง ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอทุกเรื่องในเรื่องสุขภาพคุณจะต้องระมัดระวังตระหนักห้ามละเลย ที่จะออกกำลังกายที่จะนอนหลับพักผ่อนให้เป็นเวลา แล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เต็มอิ่ม 6 7 8 ชั่วโมงตามที่ร่างกายของคุณต้องการ ความเครียดอะไรต่างๆนานามากมายคุณต้องปรับ balance ของตัวเองใหม่ วางแผนอนาคตใหม่ เชื่อในสัญชาตญาณความรู้สึกของคุณค่ะนี่คือ10เหรียญความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์การงานการเงิน ทรัพย์สินอสังหาที่ได้มาจากลำแข้งของตัวเอง แล้วก็การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย คุณอาจจะได้ เจออุปสรรคอะไรเกิดขึ้นในชีวิตหรือคุณอาจจะได้ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างที่ ไม่อยากตัดสินใจ มีอารมณ์อ่อนไหวหวั่นไหวการลังเลคิดมากคิดเยอะบางอย่างเกิดขึ้น อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกหวาดระแวง กับการตัดสินใจกับการใช้ชีวิตหรืออะไรก็ตามนั่นคือสัญญาณที่ไม่ดีถ้าเอะใจแต่ถ้าคุณรู้สึกมีความสุขกับสิ่งนั้น flow เป็นตัวของตัวเองคุณจง keep going กับสิ่งสิ่งนั้นความรู้สึกสิ่งสิ่งนั้นค่ะเพราะมันจะนำพาให้คุณได้พบเจอหนทางการประสบความสำเร็จ ในชีวิตและพบเจอแสงสว่างสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นคุณจะมีเรื่องสะดุดคุณจะมีเรื่องมีปัญหาอะไรไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นสี่ไม้เท้าความมั่นคงความมั่งคั่ง เกิดขึ้นแล้วคือคุณกำลัง ทั้งเติบโตเรื่องธุรกิจทั้งเติบโตเรื่องของหน้าที่การงานทั้งเติบโตเรื่องของการเงินสิ่งที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองเลยอะไรก็ตามแต่ที่ได้มาจากการ support หรือว่าได้อะไรมาจากชั่วครั้งชั่วคราวมันจะไม่ยั่งยืนแต่ถ้าคุณสร้างด้วยความรู้สึกสร้างด้วยความสามารถของตัวคุณเองอะไรก็ตามที่เป็นสะดุดอะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรคแล้วคุณเริ่มต้นใหม่จัดการใหม่คุณจะได้สิ่งนั้นด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองค่ะหน้าที่การงานธุรกิจการเงินความมั่งคั่งทรัพย์สินอสังหา แต่คุณต้องฮึบและอดทนต่อไปให้ได้ การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างของคุณอาจจะเกิดขึ้นจากใครบางคนที่มาเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนให้จุดประกายแรงบันดาลใจบางสิ่งเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คุณจะประสบความสำเร็จหรือว่าได้อะไรมานั้นในช่วงจังหวะที่ชีวิตไม่คิดว่าจะได้สิ่งนั้นแล้ว เหมือนกับว่า บางอย่างที่ได้มามันรู้สึกรวดเร็วกะทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว มันรู้สึกเป็นราวกับไม่คาดคิดคาดฝันสิ่งที่จะเกิดขึ้น เพราะความดีงามในตัวตนของคุณ เพราะสิ่งที่คุณ ภาคเพียรพยายามมา คุณเป็นคนดี คุณจะต้องนำพาศีลและความดีของคุณก้าวเข้าสู่การก้าวข้ามผ่านบางอย่างไปให้ได้ สี่ไม้เท้า คุณจะได้ อะไรก็ตามถ้ามันรู้สึกว่าไม่เป็นไปตามครรลองของชีวิต มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนจุดสะดุดให้คุณได้ตัดสินใจวางแผนใหม่ และเริ่มต้นใหม่สู่ความ อุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งมั่นคงในชีวิต หรือว่าการประสบความสำเร็จ การแตกยอดออกไปจากธุรกิจหน้าที่การงาน หรือว่าการเติบโต เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างจากตัวคุณเอง บางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณอาจจะส่งผลให้คุณได้เปลี่ยนไปเป็นการเป็นผู้ให้ หรือว่าเปลี่ยนจากงานที่เคยทำเป็นองค์กรใหญ่ๆ เปลี่ยนมาเป็นงานที่คุณรู้สึกว่าต้องช่วยเหลือผู้คน หรือว่างานที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขอย่างแท้จริง คุณอาจจะต้องก้าวเข้าสู่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ การรับรู้พลังงานบางสิ่งบางอย่าง สัญชาตญาณในตัวตนของคุณ ความสามารถพิเศษ พรสวรรค์ พรแสวง ไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ของคุณ จะทำให้คุณได้เติบโตและไปได้ไกล แต่คุณต้องยึดหลักยึดมั่นในความดีแสงสว่างในตัวเองนะคะ แล้วก็คุณจะต้อง balance ปรับสมดุลชีวิตความรู้สึกของตัวเองให้ได้ทั้งความคิดความรู้สึกจิตวิญญาณของคุณ แล้วก็เรื่องสุขภาพที่ต้องระวัง และอะไรบางอย่างที่จะเข้ามาแบบไม่ทันในตั้งตัว บางสิ่งบางอย่างมันโป๊ะล่มไม่ทันในตั้งตัว บางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นอย่างไม่ทันในตั้งตัว ละเลยอะไรไม่ได้เลย แต่มันมีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นนะคะ คุณจะต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้ได้ แล้วก็วางแผนเข้มแข็งอึดและอดทนไปให้ได้ค่ะ กว่าจะได้สิ่งนั้นมา ถ้าใช้อารมณ์ความรู้สึกเหวี่ยงวีน ความลังเลความใจร้อน มันไปเร็ว มันไปเร็ว มันอาจจะสูญเสีย จากที่รู้สึก สิ่งที่ไพ่อยากสื่อ เรื่องของอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็ อะไรที่ เหมือนกับว่าอะไรที่คุณ support หรือว่าให้มากเกินไป บางทีก็ใจดีมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ก็จะต้องเข้มแข็งอดทนไว้แบบนี้นะคะ อะไรที่ควรที่จะวางแผนใหม่ อะไรควรตัดจบ อะไรควรปล่อย อะไรควรเดินหน้า คุณจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงาน คุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากลำแข้ง แล้วก็ความภาคเพียรของตัวเอง แล้วคู่ชีวิตความรักเหมือนกัน ต้องได้คู่ชีวิตที่เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นศีลเสมอกัน ถ้าเขาร่ำรวยมั่งคั่งกว่าคุณ เขาก็จะต้องมีศีลจิตวิญญาณที่คุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงเท่าเทียมกันกับคุณ คุณอาจจะได้คู่ที่เป็นเศรษฐีมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ แต่บางท่านอาจจะได้คู่ชีวิตที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน คุณอาจจะไม่ได้แต่งงานครั้งแรก อาจจะแต่งงานแล้ว แล้วก็เลิกรา แล้วก็ได้แต่งงานกับอีกคนหนึ่งก็ได้นะคะ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น เพราะนั้นความรักคุณก็จะประสบความสำเร็จ หน้าที่การงาน สิ่งในชีวิตคุณก็จะประสบความสำเร็จเช่นกัน แต่ได้มานั้นต้องได้มาจากอะไรที่มันเป็นการเปลี่ยน การเริ่ม การสะดุด บางอย่าง การคิดใหม่ อดทนใหม่ วางแผนใหม่ด้วยนะคะ คุณอาจจะมีอารมณ์อ่อนไหวบางอย่างในช่วงกลางคืน หรือว่าไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของคุณอาจจะไป อยู่ในช่วงของกลางคืน คุณอาจจะมีพลังในช่วงกลางคืน แบบนี้ก็ได้ คือบางทีมันอาจจะต้องปรับเปลี่ยน บางอย่างใหม่กับตัวเองว่าจริงๆแล้วต้องถามตัวเองว่าต้องการอะไร รู้สึกแบบไหน ช่วงเวลาไหนที่ทำให้คุณมีพลัง ช่วงเวลาไหนที่ทำให้คุณหมดแรง หมดพลัง เติมความสุข เติมพลัง เติมแรงของคุณด้วยนะคะ เพราะว่ามันส่งผลกระทบ ในพลังงานจิตวิญญาณของคุณจริงๆ ดวงดาวของคุณจริงๆ ชาวราศีมีน เชื่อในสัญชาตญาณความรู้สึกของคุณแรก เพราะมันจะแม่น และมันก็จะเป็นสัญญาณที่ดี อะไรที่เตือนคุณแล้ว เกิดขึ้นแล้วมันอาจจะเกิดขึ้นอีก อะไรที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมันอาจจะเกิดขึ้น อะไรที่ ไม่เคยเกิดขึ้นเลย มันอาจจะเกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อก็ได้ หรือว่าสิ่งที่คุณคาดการไว้ เป็นแบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นมากกว่า นั้นนะคะ คือเหมือนกับว่าประสบความสำเร็จแบบรุ่งเรือง มากกว่าสิ่งที่ตัวเองคิดไว้แพลนไว้ แล้วก็การแต่งงานคู่ชีวิตก็จะต้องทำทุกอย่างให้เป็นไปตามประเพณี เป็นคู่แท้ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน มีหุ้นส่วนด้วยกันได้ทำกิจการร่วมกันได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ด้วย เป็นผู้ใหญ่เติบโตไปด้วยกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ เข้าใจไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันเคารพแล้วก็ให้เกียรติกัน มีเคมีทางร่างกายที่เข้ากันได้ เพราะว่าเป็น The Lovers ขึ้นด้วยคุณอาจจะเจอ soulmate ที่เป็น toxic หรือ soulmate ที่เข้ามาทำให้คุณได้เรียนรู้แล้วก็ ออกไปก็ได้ หรือถ้าเป็น soulmate ที่เป็นรักแท้จริงๆต้องมีความ พิสูจน์ มันจะมีเรื่องข้อพิสูจน์ระหว่างกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นพิสูจน์ ของพลังงานบางอย่าง พิสูจน์เรื่องของจักรวาล พิสูจน์เรื่องของหนทาง ระยะทาง ผู้คนแวดล้อม การสร้างเนื้อสร้างตัว อารมณ์ ความรู้สึกของกันและกัน และคู่ชีวิตของคุณจะทำให้คุณได้เติบโต ส่งเสริมคุณในเรื่องของการงานการเงินด้วย นะคะ ไพ่สวยงามมากๆ แต่ก็เดอะเดทขึ้นมา ตระหนักถึงสุขภาพร่างกาย แล้วก็บุคคลรอบข้าง แล้วก็การสูญเสียมีทุกคนแน่นอน อย่าลืมที่จะมองอนาคตแล้วก็วางแผนใหม่ เพราะคุณกำลังก้าวเดินหน้าเข้าสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยของชีวิตสิ่งที่คุณได้มา แล้วก็สำรองอะไรเหมือนกับว่ามีแผน plan สำรองเสมอนะคะ เพราะว่ามันสิ่งไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นเสมอเลย คุณอยากรู้อะไรได้ นี่คือสิ่งที่เรื่องใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แล้วก็เรื่องของ น่าจะพูดไปแล้วนะคะ อารมณ์ความอีโก้บางอย่างในตัวเอง ที่ต้อง อีโก้บางอย่างที่เกิดขึ้น หรืออารมณ์โผงผางบางสิ่งอย่างที่เกิดขึ้น หรือการเผชิญหน้าเผชิญหน้ากับบางอย่างที่ไม่ทันได้ตั้งตัว อันนี้ก็สำคัญเช่นกัน เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณรู้สึกได้ ถ้ามันจะเจอแบบนั้น คุณก็จะต้องแบบค่อยๆ control อารมณ์ความรู้สึกความคิดของตัวเองลง ค่อยๆวางแผนจัดการ อาจจะดึงตัวเองกลับมา อยู่กับตัวเองให้มาก ให้มากที่สุดนะคะ ขอดูคำตอบเพื่อเคลียร์ ขอคำตอบของราศีมีน Choose a new direction Look for a sign In the near future ด้านหลังเป็น Big Happy Change สวยงามมากๆค่ะ เลือกทำในสิ่งที่ตรงไปแล้วก็ตรงมา ความดีของคุณอย่างที่บอกค่ะ ความดีงาม แล้วก็การตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมาของคุณ มีความชัดเจนในชีวิต เลือกสิ่งถูกต้องทำสิ่งถูกต้องจะทำให้คุณประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง แล้วคุณจะเห็นช่องทางอะไรใหม่ๆในชีวิต เห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น Look for a sign เชื่อในสัญชาตญาณเจตนารมณ์ของคุณ ความดีงามของคุณ อนาคตอันใกล้นี้ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ตามค่ะ มันเกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีกว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการงานตำแหน่งหน้าที่การงานการเปลี่ยนแปลงที่คุณไขว่คว้าที่คุณกำลังเริ่มต้นตัดสินใจ อะไรที่ทำให้คุณมีความสุขอะไรที่ท้าทายที่เข้ามา แล้วมันเป็น ความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าเนี่ยแหละ โอกาสนี้มันจะได้เปลี่ยนได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้เห็นภาพเป็นฉากๆ นั่นคือสัญญาณที่ดี แล้วหัวใจคุณรู้สึกท้าทายและก็เต้นรัวกับมัน นั่นคือ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้น แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า ทุกข์หนักใจหนักอึ้งมากๆเลย นั่นคือสัญญาณที่ไม่ดีที่คุณไม่ควรที่จะเลือกเส้นทางหรือว่าสิ่งนั้นนั่นเองนะคะ ชาวราศีมีน Look for a sign จะมีสัญญาณ sign บางอย่าง ในตัวตนของคุณบอกคุณ หรือจากใครสักคนหนึ่ง จากธรรมชาติอะไรบางอย่างก็ได้ หรือตอนนี้คุณกำลังท้อ คุณกำลังที่จะ ยังไงกับชีวิต คุณลุกฮึดสู้ขึ้นมา เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ความสุขครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณค่ะ ชาวราศีมีน สวยงามนะคะ ถึงเวลาฟื้นฟู ดูแลสุขภาพร่างกาย อารมณ์ความรู้สึก ชีวิตของคุณทั้งหมดทั้งมวลแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะได้กอบโกย ความมั่งคั่งร่ำรวย อสังหาหรือว่าการเปลี่ยนแปลง เรื่องของการงานธุรกิจคุณอาจจะไปทำอะไรที่การลงทุน หรือว่าเกี่ยวกับการตลาด เกี่ยวกับหุ้นอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะไปทำไร่ทำสวน หรือว่าอาจจะไปอยู่ ที่บ้านหรืออะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตมั่งคั่งมั่นคง แล้วก็เปลี่ยน energy ของคุณ เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยสิ้นเชิงก็ได้เช่นกัน อยู่ที่คุณจะมองหาสัญญาณนั้น อยู่ที่คุณตัดสินใจคุณเลือก ไม่นานมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เดินหน้าฮึบต่อไปชาวราศีมีนนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้า ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ไม่ละเลย มีแผน plan สำรองไว้เสมอ เจอกันใหม่ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ